สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับไก่แล้วเด้อจ้า มื้อนี้ไก่สิพาพี่น้องมาเพาะเมล็ดคะน้าจ้า ให้มันงอกได้ 100% เลยจ้า อุปกรณ์ในการเพาะกล้าเมล็ดคะน้าจ้า ก็จะมีกล่องพลาสติก มีฝาปิดนำจ้า แล้วก็เมล็ดพันธุ์ แล้วก็หนังยางไว้ถ้าปิดจ้า ไว้ถ้ารัดกล่องบ่ให้กล่องมันเปิดจ้า แล้วก็ผ้าชุบน้ำจ้า มาเบิ่งวิธีการเพาะเฮ็ดให้เมล็ดคะน้างอกทุกเม็ดเด้อจ้า อันดับแรกเราก็เอาผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆ จ้า แล้วก็วางไว้เทิงกล่องฝั่งหนึ่งจ้า พี่น้องก็คงเคยเจอปัญหาว่าเฮ็ดเป็นหยัง การเพาะเมล็ดคะน้าเป็นหยังมันคือบ่งอก มันเกิดจากสาเหตุหยัง บัดนี้เราก็ลองมาทดสอบกันเบิ่งเด้อจ้าว่าวิธีการเฮ็ดแบบไก่นี่มันงอก 100% เลยจ้า เรามาเฮ็ดจั่งซี้ก่อน แล้วจั่งเอาไปโรยใส่ดินจ้า เพื่อป้องกันมดหรือว่าสัตว์ต่างๆ ที่อยู่ใต้ดินมากินเมล็ดของเราก่อนจ้า ให้มันงอกก่อนจ้า แล้วจั่งเอาไปโรยใส่ดินจ้า เราก็โรยเมล็ดลงไว้เทิงผ้าเลยจ้า โรยให้มันกระจายออกไปเลยจ้า บ่ให้เมล็ดติดกัน เวลามันงอกออกมาแล้ว เราสิแกะออกยากจ้า อันนี้ก็เป็นคะน้าที่ไก่โรยเสร็จแล้วจ้า ก็สิประมาณนี้จ้า ไก่บ่ได้โรยเมล็ดคะน้าเบิดแล้วจ้า เมล็ดคะน้าเหลือประมาณครึ่งซอง บัดนี้เราก็เก็บไว้ถ้าโรยรอบหน้าก็ได้จ้า ไว้ถ้าปลูกรอบหน้าก็ได้จ้า เราก็พับ พับ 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 แล้วก็ม้วนลงจ้า แล้วก็ยางรัดไว้จ้า เก็บไว้ในตู้เย็นหรือว่าเก็บไว้ในที่ร่ม ที่แสงแดดบ่เข้าถึงจ้า แล้วก็เราก็ปิดผ้าไว้เลยจ้า ก็ปิดผ้าไว้แล้วก็เอาน้ำมาพรมๆ ใส่ผ้านิดนึงจ้า เอาหนังยางรัดไว้จ้า เพื่อบ่ให้ฝามันเปิดจ้า คันฝาเปิดสิเฮ็ดให้ผ้าแห้งจ้า เฮ็ดให้เมล็ดบ่งอกจ้า แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มจ้า อันนี้เมล็ดคะน้าที่ไก่บ่มไว้มื้อครึ่งจ้า มาเบิ่งเด้อจ้าว่ามันสิงอกส่ำใดจ้า เมล็ดคะน้างอก โป่งฮากเป็นสีขาวเลยจ้า งอกทุกเมล็ดเลยจ้า วิธีการปลูกตอนแรกเราก็เตรียมดินใส่กับขี้งัว 1 ต่อ 1 จ้า แล้วก็ใส่ถาดหลุมจ้า ไก่ก็สิอนุบาลใส่ในถาดหลุมก่อน เพราะว่าอยากให้มันแข็งแรงก่อนจั่งสิเอาไปปลูกใส่ดิน ใส่แปลงดินจ้า วันนี้เราก็เอาไม้มาเฮ็ดเป็นร่องหลุมอยู่ตรงกลางจ้า ไก่ก็สิเอาเมล็ดคะน้าที่เพาะไว้ประมาณ 3-4 เม็ดลงแต่ละหลุมจ้า ยามนั้นเราจั่งมาแยกทีหลังก็ได้จ้า แยกปลูกทีหลังก็ได้จ้า ยามมันเกิดมาหลายๆ จ้า นี่คะน้าอายุได้ประมาณ 3 มื้อจ้า ก็สิมีใบสองใบขึ้นมาจ้า นี่เมล็ดที่ไก่เพาะ ประมาณครึ่งซองเด้อจ้า ได้บักหลายเด้อจ้า ได้สองถาดหลุม แล้วก็มันก็ยังเหลือจ้า ไก่ก็เลยโรยใส่ในกะคุจ้า อันนี้เป็นคะน้าประมาณ 5 มื้อจ้า นี่ก็เป็นคะน้าประมาณ 15 ถึง 20 มื้อจ้า ก็สิมีใบจริงขึ้นมาประมาณสองสามใบจ้า บางต้นก็มีประมาณสี่ใบ เรามาปลูกกันเลยจ้าพี่น้อง อันดับแรกเราก็เอาไม้มางัดขึ้น มือข้างหนึ่งจับตรงใบ รวบใบมันขึ้นจ้า แล้วก็งัดขึ้น นี่จ้า งัดขึ้นไว้เทิงกระถาง เทิงหนานผักจ้า อันนี้วิธีการปลูก พอเราเอาออกจากถาดหลุมแล้วเด้อจ้า เราก็เอาไม้เขี่ยเฮ็ดเป็นหลุมๆ ไว้ แล้วก็มาแยกต้นกล้าคะน้าออกจากกันนะจ้า ค่อยๆ เบาๆ มือจ้า ปลูกหลุมละต้นจ้า เพื่อให้คะน้าได้เจริญเติบโตเต็มที่จ้า เพื่อบ่ได้แย่งอาหารกันจ้า การปลูกเราก็เอาดินถมตรงต้นคะน้าไปจนถึงตรงก้านใบล่าสุดเลยจ้า บ่ต้องย้านคะน้ามันตายเด้อจ้า เพราะว่ามันก็สิงอกขึ้นมาอีก ลำต้นมันก็สิงอกขึ้นมาอีกจ้า แล้วก็ปลูก เสร็จแล้วเราก็รดน้ำคะน้าให้มันชุ่มเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็เอาแนวมาขังไว้เด้อจ้า รดน้ำเสร็จแล้ว เอาแนวมาขังไว้ เพื่อบ่ให้เบี้ยคะน้าถูกแสงแดดจัดเกินไปจ้า ประมาณมื้อหนึ่งจ้า ก็ออกได้จ้า คลิปนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการเพาะเมล็ดคะน้า จนถึงการปลูกคะน้า ไก่ก็เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องกันเด้อจ้า คันผู้ใดมีปัญหาการปลูกคะน้าบ่เกิดก็ลองเอาวิธีนี้มาปลูกเบิ่งเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไก่ก็ขอลาไปก่อน จะมาพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ไก่ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชมทุกท่านเด้อจ้า สวัสดีจ้า